สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณธิดาชัยศรีค่ะ
สวัสดีครับชื่อชายนิกิตสืบสร้อย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชราบุญค่ะ
โอ้ยได้อยู่วันนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภศรงานจตุรัสค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสายป่านยนต์เหนือค่ะ
วันนี้จะมาในเพลง
เมาคีล่าสัตว์ค่ะ
เมาคีล่า
โอเค เมาคีเล่าฉัดเวอร์ชั่นน้องโน 3 2 1
เมาคีล่าสัตว์เมา
คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
คาเท
คาเทคานคาเทคานถลกน้ำมันออกมาให้หมดถลกน้ำมันออกมาให้หมด
เร็ว
มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาเทคานคาเทคานถลกน้ำมันออกมาให้หมดถลกน้ำมันออกมาให้หมด
มันมีท่ามันมีท่า
มันฆ่าวัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันฆ่าควาย
โอ้ยว่าขาพ่อเลย
มันมีท่าดูมีท่าเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาเทคานคาเทคานถลกน้ำมันออกมาหมดน้ำมันออกมาหมด
อาจารย์
ข้าว เนี่ย
เอาอีกรอบหนึ่ง1 2 3
อาจารย์เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ เอาตายตายเลย
อ่ะ
ค่ะไร
1 2 3
ไหน
เอาเต้นให้ดูเด้อ
สะบัดอย่างเราพี่เลยเดี๋ยวเลย
เต้นเลยเต้นเลยเต้นเลย
เมาคีล่าสัตว์เมา
ล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานถลกน้ำมันออกมาให้หมดถลกน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาเทคานคาเทคานถลกน้ำมันออกมาให้หมดถลกน้ำมันออกมาให้หมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวาคินศึกษาครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนพดลทองครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนพดลทองครับ
อันนี้วงอะไร
วงกลมครับ
ฮะ วงกลม วงกลมมาวงกลม <laughs> อ้าววันนี้มาจะมาในเพลงอะไร
เพลงช้างครับ
พร้อม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะตัวไม่พอจมูกยาวยาวปากงวงมีเขี้ยวใจมาเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
เดี๋ยวไอคนนี้ทำไมไม่ทำเพื่อน
ขวดแตกแล้วครับ
ฮะ
มันแตกครับ
มันแตกงั้นเองเป็นคนทำท่าทางเอามาอยู่ข้างหน้า ทำท่าทางช้างโอเค พร้อมเตรียม1 2 3
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ทำงวงออกมาดิทำงวงมา
ช้างมันจะตัวไม่พอ
หางด้วยหางด้วยหางเอาไปข้างเลย
มีหูมีตาหางยาว
โปโอ้โหตัวใหญ่
สนุกกันอยู่สามสี่คนเนี่ย
มาไหม
เอา
มาจอเบิ้งมึงอยากอายนะคะ
เอ้ยอายทำไม คนออกเยอะแยะ
ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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 
คนอื่นร้องไม่เป็นเหรอลูก
เอาเพลงนี้แหม่เพลงนี้แหม่คุณจะสอน ติดตามติดตาม ติดตาม
เอาดูดูคุณครูจินตนาการแล้วเต้นตามนี่
น้องหนูของเรานี่เอ้ยไม่ เลยว่าจะมีตาหวาน นะ
ให้ไหนค่ะ
น้องหนูของเรา
เอาทำท่าทำท่า
ไม่นึกเลยว่าจะมีตาหวาน
เอาเพลงนี้แหละเอาคนหนึ่งทำอีกสามคนร้อง อันนี้คนหนึ่งคนร้อง
ดูเรา
อันนี้ร้องแล้วก็ทำไปด้วยที่เหลือข้อดนตรี โอเค
ร้องแล้วไง
อันตาหวานเมื่อกี้เนี่ย น้องโนอะไรอ่ะ
อย่างเราทำนะคะ
เดี๋ยว
หนู ของเรานี่เอ้ย ไม่นึกเลยว่าจะมีตาหวาน
ไม่นึกเลยว่าจะมีตา
โอเคเอาพร้อมเตรียมหนึ่งสองสาม
น้องหนูเรานี่เอ้ยไม่นึกเลย
<laughs>